ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องคะพบกับช่องหนูนิดชิลเด้อค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวจี่ไหมค่ะหนูนิดสิย่างข้าวจี่สิจี้ข้าวจี่กินข้าวแลงค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก่อนเบิ่งคลิปต่อไปให้พี่น้องซอยกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้แน่เด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปเด้อค่ะเมื่อค่ะพี่น้อง อันนี้หนูนิดจะย่างแบบเฮ็ดแปะๆแบนๆเป็นแผ่นเด้อค่ะ เดี๋ยวหนูนิดจะมาสิไปทาไข่มาย่างอีกเทื่อนึงค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้จี้น่าจะพอเหลืองๆแน่จักหน่อยค่ะ นี่หนูนิดสิเอามาใส่ไข่ค่ะพี่น้องจุ่มลงไปเลยค่ะ หอมเด้ หอมไข่อ่ะพี่น้อง หอมบ่ยังคักเลย หอมค่ะ หอมไข่มากเลยค่ะ แบบกลิ่นหอมห่วยๆเอาโลด พี่น้องคะ อันนี้เป็นทากล้วยเด้อค่ะ พี่น้องหลังจากที่หนูนิดเอาทาไข่เรียบร้อยแล้วเนาะหมู่ที่ทาไข่บัดบัดที่นี่หนูนิดก็เลยเอากล้วยมาทาค่ะ เป็นสองแบบค่ะ มีสองชนิดเด้อค่ะข้าวจี่หนูนิดมื้อนี้มีข้าวจี่ทาไข่กับข้าวจี่ทากล้วยค่ะ หอมค่ะ พี่น้องหอมคัก เวลาเอามาทาถืกไฟจั่งซี้หอมบ่ยังคักเลยค่ะ พี่น้องเคยกินกันบ่ค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อคันผู้ใดบ่เคยเอากล้วยทา ค่ะพี่น้องคะเสร็จแล้วค่ะข้าวจี่ของหนูนิดนะคะ พี่น้องเมืองในฟังทางนี้ค่ะ อันนี้คือทาไข่ค่ะ พี่น้องอันนี้คือทาไข่นะคะ เนี่ยส่วนนี้อันสีออกสีขาวๆนี่คือทากล้วยค่ะกล้วยหนูนิดใส่กล้วยน้ำว้าค่ะ พี่น้องกล้วยน้ำว้ากล้วยอีอองบ้านเฮานี่แหละค่ะทาแล้วสิหอมหวานค่ะถืกไฟนะลองเป็นผู้ใดบ่เคยพี่น้องก็ ลองเมืองเด้อค่ะลองเฮ็ดเมืองเอากล้วยค่ะ สูตรกล้วยทาข้าวจี่แล้วก็ย่างไฟค่ะหอมดีค่ะแซ่บค่ะพี่น้องค่ะสุดท้ายนี้เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องหนูนิดชิลแหน่เด้อเพื่อกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ